สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Seven Days to Die กันอีก part หนึ่งแล้วนะครับ มันก็ต่อจาก part ที่แล้วเลย ใช่ที่ว่า หลังจากคืนแดง ก็นั่นแหละ ในเมื่อเราผ่านคืนแดงมาแล้วเจอกับปิ๊บเรืองแสงมาแล้ว <laughs> ผมผมก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะแบบอะไรนะไม่ได้อยากจะลามกหรืออะไรนะแต่แบบ <laughs> จังหวะมันแบบมัน เพลงนั้นมันขึ้นมาในหัวพอดีแล้วแบบ ไม่ได้วะกูต้องเล่นซะหน่อย <laughs> ก็เลยแบบอืม โอเค เอาหนังสือไปเก็บ แล้วเดี๋ยวเราไปหาตึกถล่มเล่นสักตึกดีกว่าอ่าถล่มที่ว่านี่ถล่มซอมบี้นะ ใช่ นี่หนังสือมันเต็มสามกล่องเลยเหรอวะเนี่ยได้เต็มสองกล่องแล้วเหรอวะเนี่ย ไม่เป็นไร เติมน้ำมัน แล้วก็ไป ก็จะเป็นในโซนของอ่า Burning Forest ก่อนนะครับ ใช่เราก็จะแบบว่าวนๆไปคนคนละสี่คนละสี่ที่สี่ที่อะไรแบบรอบละรอบละที่อะไรประมาณนี้ Burning Forest ทะเลทรายหิมะแล้วก็อ่ามันเรียกว่าอะไรนะ รังสีเออ ก็จะแบบประมาณนั้น แล้วก็อันนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีชุดพวกนี้เป็นชุดที่แบบว่าเพิ่มความ เพิ่มเพิ่มความอบอุ่น ใช่ ถ้ามันมีชุดเพิ่มความอบอุ่น แล้วมันมีชุดพวกแบบเอ่อ ต้านสถานะ จากในรังสีอะไรพวกนี้ไหมอันนี้ผมแค่สงสัยนะ คือแบบถ้ามันมีก็จะได้ หาแล้วก็เก็บไว้ เอาละเอ่อเราจะเจอกับอะไรบ้างแล้วเจอเราจะไปเจอตึกไหน คือแบบตึกไหนน่าสนใจผมก็เข้าเลย ใช่ กระสุนที่เราเตรียมมาก็มีแค่อันนี้สามร้อยอันนี้สามร้อยแล้วก็ที่เหลือเป็นลูกธนู หลักๆผมก็จะใช้ลูกธนูก่อนใช่ ปืนที่เอามา ไม่ดูไม่ได้ ไม่เป็นไร หอมข้าวจัง ผมหุงข้าวไว้ นี่จะบ่ายโมงแล้วผมยังไม่ได้กินข้าวเลย เช้ามาวันนี้ก็ทำธุระทำอะไรไปหลายอย่าง เลยแบบ อืม หมดเวลาชีวิตไปเยอะ นั่นอะไรอ่ะ เออ โอเค อันนี้มันเป็นเหมือนโรงไฟฟ้าสินะ งั้นเราก็เข้าโรงไฟฟ้ากัน ล็อก เข้าทางไหนเนี่ย ทางนี้หรือเปล่า ทางนั้นไม่ใช่ งั้นตรงนี้ล่ะ ไม่ใช่อีกอะ ถ้าเข้าทางไหนนะ แกจะให้เราเข้าทางไหนนะ อืม ยิงลอดขาอีก อ๋อ ต้อง ต้องเข้าทางนี้สินะ อืม อืม ซอมบี้หลับไป จะบอกว่าไก่หลับไปก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่ไก่ อ่า เย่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 อ่ะ ซอมบี้ ได้ยินแต่เสียงอ่ะ ตัวอยู่ไหน โว้ว โห โอ้ โอ้ มีกล่องอาวุธด้วย เสียงอะไรมันเต็บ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  ปัก จะโดนไฟดูดไหม มิ โอ้ไม่เป็นตอตะโกเลยทีนี้ ในเนี้ย โอเค ดี มีกระสุน เปิดไฟไว้สักหน่อยแล้วกันนะ จะได้สว่างสว่างซะหน่อย ในนี้มีอะไรปะไม่มี หึ เข้าไปแล้ว
Incoming enemies, prepare for conflict.
ฮึบอืม ร้อนสิเราอะ ร้อนสิเราอะเออ อย่าอาจบังมาวิ่งใส่อย่างนี้ ไปยี่ เจคนนี้เขาไม่เรืองแสงนะ ตายยัง อืมต้องกระเทาะเปลือก เอาไปดี โหยิงข้อมือ โดนธนูยิงข้อมือตาย
I've got a bad feeling about this.
อืม นั่นนั่นแน่มีรองเท้าอยู่คู่หนึ่ง อุ้ยเชี่ย ตกใจหมดหืม ไฟมันร้อนไฟมันร้อน ใช่ไหมไฟมันร้อนใช่ปะล่ะ นี่พื้นที่แค่นี้มันก็ยังเอาจนสุดเลยนะ ต้องขึ้นไปข้างบน อืม อืม นี่ช่างเทคนิคเขาแต่งตัวอย่างเงี้ยเนี่ยเขาช่างเทคนิคเขาเป็น biker นะ ว่าแล้ว
Master, we are not alone.
ว้าว โอ๊ยหืม เฮ้ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อะไรวะเนี่ยยิงไม่ค่อยจะโดนเลย กระเทาะเปลือกก่อนอ่ะ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา แงะ โอเค โอเคทางเดียวกัน อ๋อแล้วเราก็กลับมาออกทางนี้โอเค เอาของเก็บใส่ ห่อ
Incoming enemies, prepare for conflict.
เออ เอาเอาอะไรกันครับเนี่ย ปักเข้าให้ อืม ล็อก ว้าว ต้องเข้าทางไหนนะ อ๋อเข้าทางข้างหน้านี่เอง ไอเราก็แม่นซะด้วยนะกับเฟอร์นิเจอร์ข้างหลังเนี่ย รู้เรื่อง
My senses have picked up something.
ใครล่ะเนี่ย เยอะแล้วอะ ขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบน มันขึ้นต่อไม่ได้ใช่ไหมอ๋อโอเคใช่ขึ้นต่อไม่ได้ แสดงว่าทางเนี้ยเรามาถูกทางแล้ว ปล่อยข้างล่างมันตีไปว้าว หายไปไหนแล้ว กลายเป็นผีท่อแอร์ซะแล้ว หัวลั่นไปเป็นตัวตัว โอเค ตอนนี้ไม่น่ามีอะไร อืมกระโดดแล้วหัวติดจัง เมื่อกี้ผมอยู่อย่างเงี้ยนึกว่าเจ๊แกใส่หมวก อ๋อ นกผีเข้ามากระเด็นเข้ามาข้างใน
Master, we are not alone.
นี่แน่ เดินเข้ามาขนาดนี้แล้วยังไม่รู้เรื่องกันอีกเหรอ โอเคไม่มี ได้เวลาไปต่อ ขึ้นชั้นบน ขึ้นสู่จุดสูงสุด เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดุจังเหรอเฮ้ย กระเทาะกระเทาะเปลือก แบตเตอรี่ tier ห้าเลยเหรอไม่เอาเรา craft tier หกได้ ไม่เอาไม่เอาแล้ว เยอะแล้ว ปักเขาให้ อืม เรียบร้อย จริงๆมันน่าจะจะมี skill ที่บอกว่า support เกี่ยวกับธนูมากกว่านี้เนาะ แบบ ทำให้แบบยิงเร็วขึ้นเอยอะไรเอยอะไรประมาณนี้ หยิบลูกใหม่เร็วขึ้นเงี้ย หรือแบบบางทีนี่ก็ทำให้นี่ก็ได้นะ แบบ เลือกเลือกได้ว่าจะยิงแบบสองลูก ไอ้อะไรนะ double strafe อะไรเงี้ยอ่า ถ้าใครเล่น Ragnarok จะรู้จัก skill นี้ดี ใช่ ยิงไปทีละสองลูก ไม่ไม่ต้องถึงกับ arrow shower หรอกเพราะว่ายิงยิงขึ้นฟ้าไปแล้วมันไม่ลงเนี่ยคุณผู้ชมดู นะแล้วมันก็หายไปเลย มันหายไปจริงๆนะ ขนาดเรายิงไปอย่างเงี้ย เรายังไม่รู้เลยว่ามันไปลงตรงไหน ถ้าถ้าบอกว่า ก็ไม่ต้องง้างสุดสิ อ่าอันนี้ผมไม่ง้างนะ เปะแล้วไปเลยหายไปเลย เฮ้ย อืม ใครเนี่ย อ่า ใครอีกเนี่ย ตอนนี้ damage หกเท่าเมื่อ stealth kill นะครับ เนื่องจากว่าอัพเต็มหมดแล้ว เอาละ ต่อไปก็จะไปอัพของทางปืน Machine Gunner ไม่น่ามีแล้วมั้งที่เนี่ย เอาละ ก่อนจะสองทุ่มในเกม เรามาฟาดฟันกับ
My senses have picked up something.
ซอมบี้กันดี กว่า อืม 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 ไป อืม ไม่ต้องลุก ไล่ทุบซอมบี้ในทุ่งข้าวโพด อย่างอย่างกับฆาตกรโรคจิตอะ ไม่ใช่ซอมบี้นะ หมายถึงผมเนี่ย อืม รอดเป้าเฉยอะ ไป เราไปไล่ทุบ ไล่ทุบต่อ อี อี เรียบร้อย ซอมบี้แตก อืม นี่ไม้ช็อตไฟฟ้าหรือมีดวะเนี่ย ทุบหัวขาดเลย
Incoming enemies, prepare for conflict.
ไม่ต้องลุก เพราะจะกระเด็นไปนู่นอยู่แล้ว หล่อซะหัวขาดเลย ออกไม่ได้ ลงทางนี้ก็ได้นะ แล้วก็โดดลง ปึ๊บ อ่ะ ปิดประตูให้เขาด้วย มีโรงนาไหนอยากให้เราไป survey กันอีกบ้างไหม แถวไหนมีซอมบี้เยอะ อืม มาดีมาน้อย มาน้อย กระเด็นไปเลย อุ๊ย อุ๊ย ไม่ต้องอ้วก อืม อืม ไหน นี่ อ้าว ยังอยู่เหรอเราอะ ผมเนี่ยแหละปิกาจู ไฟฟ้าแสนโวลต์ ในนี้มีไหม มันต้องมีนอนอยู่สักตัวสองตัวสิน่าจะมีบ้างสรุปไม่มีเลย ใครอะ
My senses have picked up something.
อืม ตึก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  เอ้าสวัสดีเจ๊เอ้าใครเนี่ย โอ้ตีนตีนเตะหน้า ไม่ต้องลุกหรอก เอ๊ะมัน มันไปเปิดประตูไหน ไม่ใช่ทางนี้แน่นอน สไลด์ลงมา อืม อืมไม่ได้มีความความแค้นส่วนตัวนะแต่ยิงยิงให้แบบว่าไม่เหลือซาก
Incoming enemy, prepare for conflict.
ฮัลโหล อืม อี อี อี
I can administer physical care once you restock me with medical supplies.
เอ็งเป็น ใครเนี่ย อย่าเพิ่งมายุ่ง โอเคยุ่งได้ รู้เรื่อง โอเคน่าจะหมดเรียบร้อยแล้วนะ ไม่น่าเหลืออะไรละ
All systems go. How may I help?
How may I help อ่ะ เก็บไว้เก็บไว้อันเนี้ย เออนี่ด้วยเก็บไว้
Ready for duty.
อันนี้อันนี้เอ่ออันนี้ด้วยเก็บไว้ อันนี้ต่างหากอ่ะ กระเทาะเปลือก อันนี้ทำต่อได้อันนี้ทำต่อได้ก็จริงแต่ไม่เอา วันนี้มีอะไรไหม มีกระเป๋าอืมโอเคไม่มีอะไรละ ลง เอาละ กลับบ้านดีกว่า ฮอเราจอดอยู่ไหน ผู้ผู้ทำลายล้างซอมบี้ แต่บางทีก็เกือบโดนซอมบี้ทำลายล้างเหมือนกันนะ เอาละ ไปได้ ได้เวลาเหินฟ้า ก็โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Seven Days to Die part นี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ทีคลิปหน้านะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่ยาวอะไรมากสักเท่าไหร่ เหมือนกับเกมอื่นๆ อย่างบางเกมที่แบบว่าเป็นชั่วโมงเลยอะไรประมาณนี้ก็ อันนั้นไม่ใช่เลยนะที่ว่ามันเป็นชั่วโมงเลยเพราะว่า ผมหาจุดจบไม่ได้ แบบบางทีมันก็ต้องบางทีมันก็ต้องแบบว่า ต้องหาจุดจบเองอะ แต่บางทีก็ต้องตัดจบเลยอะไรประมาณนี้ก็มี โอเคก็ part นี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวไว้เท่านี้ก่อนครับ เราไว้เจอกันใหม่ทีคลิปหน้านะครับ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่ เข้ามารับ ชมใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องผมมาได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ บายบายครับ